ถ้าเราประท้วงเขาโดย จี้เข้าไปแบบนี้ว่ากำไรเยอะแยะ หกพัน ล้านทำไมจะแบ่งให้พวกเราไม่ได้ เห็นข่าวไดกินนะครับที่พนักงานประท้วงขอโบนัส สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เดือนนี่แหละแล้วก็ขอเป็นทองคำสามบาทเจรจากันยืดเยื้อมาเดือนกว่าแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยจะออกเป็นแบบไหนจะเลิกจ้างหรือจะจ่ายโบนัสให้หรือว่าจะพักงานอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปแต่ผมจะมาขอแชร์มุมมองในหัวข้อที่แกนนำกลุ่มพนักงานที่เรียกร้องว่าบริษัทมีกำไรเกือบ หกพัน ล้าน แบ่งโบนัสให้เราเพิ่มแค่นี้มันจะเป็นอะไรไป ไอ้หัวข้อเนี้ยมันอาจจะทำให้เจรจาไม่ได้จริงๆเราผมเห็นใจกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยซ้ำถ้าเกิดทำงานกันเหนื่อยมากๆก็อยากได้ผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมฮะแต่ในมุมของบริษัทนะฮะการที่บอกว่ามีกำไร หกพัน ล้านเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ net profit ทั้งหมด เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการบินไทยเนี่ย ครั้งหนึ่งเขาขาดทุนมาตลอดยาวเลยเป็นสิบ สิบปีเลยแล้วอยู่ดีครั้งหนึ่งเขามีกำไรเกือบ สองหมื่น ล้านพอไปดูงบการเงินโดยละเอียดปุ๊บเนี่ยไอ้กำไร สองหมื่น ล้านเนี่ยไม่ได้เกิดจากการบริหารจัดการ ขายตั๋ว เที่ยวบินที่นั่งอะไรแบบนี้ไม่ใช่แต่เป็นการที่เอาเขาเอาเครื่องบินเนี่ยไปขายเครื่องบินเก่านะขายเป็นมือสอง สาม สี่ลำมันเลยเกิดเป็นตัวเลขบวกทางบัญชีกลายเป็นว่ามีกำไรแต่ไอ้กำไรตรงนี้มันไม่ใช่กำไรที่ดีที่เกิดจากการบริหาร ธุรกิจแต่เป็นการขายของออกไป ยกตัวอย่างให้เห็นให้เห็นภาพชัดอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งขายไม่ดีมาทุกวันติดลบมาตลอด อยู่ดีวันหนึ่งต้องจ่ายค่าเช่าเลยเอาถังแก๊สไปขายเอาเคาน์เตอร์ไปขายเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปขายแบบนี้ตัวเลขมันเป็นบวกจริงแต่เห็นอะไรไม่ใช่ไหมครับเมื่อมีการขายออกไปมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะต้องลงทุนใหม่ในแนวทางใหม่เพื่อปรับธุรกิจให้เราอยู่รอด ทางสายการบินก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันมันกลับมาที่ไดกินมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขามีกำไร หกพัน ล้านเนี่ยและเขาอาจจะต้องไปบริหารจัดการหรืออุดรอยรั่วส่วนอื่นหรือไม่ข้อเท็จจริงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะเพียงแต่ผมจะบอกผู้ชุมนุมและแกนนำว่าถ้าเราประท้วงเขาโดย จี้เข้าไปแบบนี้ว่ากำไรเยอะแยะ หกพัน ล้านทำไมจะแบ่งให้พวกเราไม่ได้จี้แบบนี้อาจจะไม่เป็นผลที่ดีในทางจิตวิทยาในทางความรู้สึกของฝั่งบริษัท เปลี่ยนใหม่เป็น ชี้แจงไปว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยมันโหลดมากมันหนักสายตัวแทบขาดมีหลักฐานให้เขาดูมีคลิปมีหลายอย่างของความตั้งใจของพนักงานมันโหลดจริงๆพวกเราทำงานกันเต็มที่ได้รับเงินเดือนแล้วพวกเราก็อยากได้โบนัสที่มากกว่านี้มีความเป็นไปได้สูงมากกว่าด้วยซ้ำว่าเขาจะให้โบนัสเราอาจจะไม่ให้สิบสองเดือนเต็มอาจจะหั่นอยู่ตรงกลางเป็นแปดเดือนเก้าเดือนมีความเป็นไปได้สูงมากครับ สุดท้ายแล้วจะออกเป็นแบบไหนนะครับจะเลิกจ้างหรือว่าจะแค่พักงานหรือว่าจะยอมจ่ายสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก็มารอดูติดตามกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับคิดว่าแนวทางของบริษัทหรือว่าของพนักงานเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนดีชอบไหมหรือว่ามันเป็นยังไง ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย ถ้าเราประท้วงเขาโดย จี้เข้าไปแบบนี้ว่ากำไรเยอะแยะ หกพัน ล้านทำไมจะ